มักบ่ครับแบบนี้เบิ่งสิล่ะครับ ป้ากับพ่อป้าไข่คือลอยเต็มเลยครับนั่นน่ะ
มันไปล่างเลยที่ติดลงหัน
โอ้ ไก่ก็สิพ่อ200 300พุ่นละ มองพ่อบักพร้าวตัวนี้ไหม แม่นบ่ครับ
ลงเข้มเลย
นี่ว่าคอไก่นอน หมานี่บ่กัดดอกเนาะ
บ่
มีหมาเฝ้าอยู่บ่เป็นหยังเนาะนี่
มีหยังดอก
คอไก่ครับ
บ่มีหยังดอกอยู่นี่
บ่กล้ามาอันนี้เนาะหมานี่เฝ้าดีอยู่เนาะนี่ มีหมาเฝ้าดีอยู่มีหมาบ้านเฝ้าอะนะ มีแต่ไก่บ้านเอาไปขายไสนี่ขายเขมรบ่
ขายเสียดอก
บ่ได้ขายเพราะซื้อเลย
ว่าก็นี่ล่ะเริ่มกำลังสิเพาะได้นี่
อืม
ผมสิขยายออกจากไอ้แม่มันมาบ่แล้วผมสิใส่คุ้มไว้ประมาณ6-7มื้อ มันแข็งแรงแล้วผมสิจับแยกออกไปใส่คอก
ครับผมครับ
คอกแล้วบัดนี้ผมสิอนุบาลมันใหญ่แล้วเพราะมันตายเนี่ยผมก็เอาออกเด่น
ครับ มวนปวดแล้วครับเนาะให้กินเป็นเวลาบ่ให้กินแต่พอยามเช้านี่
กับแรง
อ๋อ กำลังใหญ่ตัวครับนี่
เนี่ยกำลังเริ่มมาออกจากคอกมา
อืม สุดยอดแท้ครับ โอ้ห่าน ห่านนี่ฮ้องวัดคืนดีเนาะฮ้องวัดมือคืนเลยครับนี่ เบิ่งเขาไหมเขาสุกไหม
กับหมาหยอกกันนี่
โอ้ม่วนดีเนาะครับเนาะอยู่แบบนี้เนาะม่วนดีเนาะ ดีกว่าไปอยู่ในเมืองเนี่ยอยู่ไร่นาเนาะ อยู่สิก็ม่วนอยู่ดอกอยู่นำฝั่งสระฝั่งหนอง
บ้านก็บ่ไกล
โอ้ เบิ่งดิล่ะครับนี่อันนี้ก็หม่องพักผ่อนเนาะ
ซื้อไว้
กินดีอยู่ดี
อยู่สองคน
โอ้
ไปอยู่หมด
ดีครับอยู่สองคนก็ม่วนคือกันแหละเนาะ ไกลไหม มันบ่ข้ามทางไปบ่ มันบ่ไปดอกมันก็อยู่นี่เนาะบ่ไปไสหรอกเนาะเออจะได
ไปเนี่ย
ไปแน่เนาะไป
ไล่เอา
แต่ก็ลองไว้ค้างไว้อยู่นั่นนะ
เอาผ้าดางกันไว้
โอ้บักมีด้วยบักใหญ่หนึ่ง
เนี่ยผมเดียวอนุบาลเนี่ย นี่อนุบาลคอกแบบนี้มันกลายตายแล้วผมจะเดียวออกมา
โอ้นี่บ่ก็เอิ้นว่าคอกอนุบาล
ครับ
คอกอนุบาลไก่
เอาหัวอาหาร
มีหานำ
กินหัวอาหารครับ
โอ้
ไป
นี่เด้ทางเขามานี่เองเนาะผมแบบเป็นยังในรัฐมาเนาะ ไปครับจะได้ก็ได้เวลาเดี๋ยวแล้วครับเนาะ
ครับ
ลุงครับ มาลุงมาส่งทางผมแหน่ จะได้กับผมก็ขอบคุณหลายๆลุง พาเบิ่งไก่เนาะเบิ่งสวนเบิ่งไก่นี่ อันนี้นี่ซุมื้อนี้บ่ได้แล้วเนาะนี่
เออ
ซุมื้อนี้ไร่เท่าไหร่นี่เท่านี้
โอ้หลายบาท
ติดทางนี่นะ เป็นล้านได้บ่
ก็สิอยู่
ประมาณ
นั่นอะไรนึงก็สิอยู่
8-9 แสนนี่บ่
9 แสนนี่แหละ
โอ้นี่ครับทางน้ำสบายเลย
นี่เพราะว่าน้ำลงมาจากนี่มันสามสายที่สายพุ่น
โอ้
ลงจากในบ้านมันสิลงมานี่หมด
ลงมานี่บ่เลย
ครับ
ดีเนาะอยู่ใกล้วัดแล้วก็มีคลองน้ำไหลตลอดเนาะนั่นน่ะ
ครับไปฮอดหามันก็สิมีท่อมันก็สิลงไปด้านนี้หมดบัด
ครับผมครับ
แต่ว่าขังก็ขังบ่โดนดอกน้ำมันสองท่อใหญ่ๆครับ
อ๋อสองท่อใหญ่ ต้นอิหยังอะ ไปครับผมขอบคุณหลายๆครับลุงครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ที่มาให้ผมได้ย่างเบิ่งสวนกล้วยนะ
ครับ
งามแฮงอีหลีครับ